ไปเบิ่งไปเบิ่งในกลุ่มนั่นบ่บ่บ่นั่นบัตรสี่หมื่นสี่เนาะเขาให้สองคนนะแต่ว่าให้บ้านผู้เดียวเลยผู้นึง
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอ่อวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเช่นเคยครับ ช่องเบาเอวันนะครับเนาะก็ เอ่อมาเก็บระบบรถเสียเต้ยครับเอ่อเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับเนาะ เหมือนที่ เอฟ ซี ทุกท่านเคยเห็นในคลิปนะครับ เอ่อเวลาเบิ้ลเบิ้ลตัดสับระเบิดครับมันก็จะ ล็อกมันก็จะติดครับเอ่อมันก็เป็นที่นี่ครับ เป็นที่รางนะครับเนาะเป็นที่รางหัวฉีดครับเพราะว่า ชุดวงชุดวาล์วมันก็ ยังเหลืออยู่ครับยังยังเดิมๆอยู่ ก็เลย ต้องทำครับต้องทำผมลองดูแล้วถ้าเดิมๆมันไปไม่ได้ครับ เหมือนที่ทุกท่านเห็นในคลิปนั่นเลยครับเวลา เราออกตัวหรือว่าสับเกียร์แรงๆหน่อยก็มันก็จะตัดหรือมันล็อกนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ นี่ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะถอดครับจะต้องรื้อรื้อชุดนี้ทั้งหมดเลย รื้อแป๊บรื้ออะไรออกก็เดี๋ยวโมดิฟายให้ดูครับ เดี๋ยว รอชมนะครับ ว่าจะจบไม่จบเนาะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวผมทำเลย ครับก็ ตอนนี้ก็รื้อแป๊บหัวเฉียนะครับนี่ สูบเอ่อสูบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับรื้อมาแล้วครับปลั๊กฟงปลั๊กไฟครับนี่ ก็จะเป็นเรือเป็นเอ่อ ชุดวาล์วครับชุดวาล์วชุดรางเนาะ นี่ตอนนี้ท้ายรางก็ถอดแล้วนะครับถอดถอดแล้วเตรียมทำแล้วครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราต้องรื้อออกนี่ นี่ก็จะเป็นเอ่อ ท้ายรางนะครับ ท้ายรางที่ว่า นี่ครับ นี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอย่างนี้เลยครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโม่ใหม่หมดเลยครับนี่ ชุดนี้จะโม่ใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวประกอบเดิมๆไปก่อน เดี๋ยวทำให้ดูทีละช็อตนะ นี่ นี่ก็จะเป็นชุดแป๊บมันครับ ต้องล้างต้องอะไรใหม่หมดนะครับนี่ ไม่งั้นไม่ได้ครับสกปรกครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มถอดรางนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอชมตอน ถอดออกเสร็จเนาะ ครับนี่ก็ ถอดเสร็จมาแล้วครับ ตอนนี้ก็รื้อเสร็จมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะสภาพก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ท้ายรางก็จะประมาณนี้ ทำพอเลย นี่ เราต้องรื้อออกให้หมดนะครับชุดวาล์วที่อยู่ข้างในนี่ครับจะเป็นชุดสปริงชุดวาล์วครับเดี๋ยวเที่ยวเลยนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ เทออกครับ นี่ เทดูสดๆเลยครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในเนาะจะได้ไปทำกันได้ครับนี่ นี่ นี่ ต้องเอาออกให้หมดครับไม่งั้นมันเวลา ถ้ารถเราจูนแล้วเวลาเราขับไปปุ๊บมันติดปุ๊บมันก็จะเกิดอาการสะดุดครับ ก็คือง่ายๆก็คือทำงานไม่เต็มสูบนั่นแหละครับ เหมือนกันครับนี่ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นท้ายรางนะครับเดี๋ยวท้ายรางเดี๋ยวให้ดูทีหลังครับ ท้ายรางเดี๋ยวทำทีหลัง นี่ก็จะ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ ดูไว้เด้อ นี่ครับ ข้างในจะมีรูครับมันจะมีรูแล้วมันจะมีวาล์วพวกนี้ซึ่งสาเหตุวาล์วพวกนี้ก็คือ คือรูน้ำมันมันจะเล็กนิดเดียวครับเล็กแบบเนี่ยครับเท่าเข็มเลยครับ กล้องไม่สามารถส่องได้เนาะ มันเล็กเกินครับ คือรูมันเล็กเกินครับมัน เอ่อถ้าเกิดแบบไปตันไปอะไรหรือว่ามันติดเพราะว่ารถเราจูนอยู่แล้วเนาะนี่พวกนี้ครับ มันรูมันเล็กนิดเดียวครับก็จำเป็นต้อง modify ครับช่างไทยทำได้ทุกอย่างครับ เอาเดี๋ยวผมต้องประกอบแล้วตอนนี้ จะประกอบทีละตัวครับ เดี๋ยวลมเป่าก่อน อ่ะตอนนี้ก็ ประกอบแล้วครับประกอบแล้วลมทำความสะอาดเรียบร้อยนะเอา เดี๋ยวผมจะประกอบ ทีละตัวนะครับพี่น้องนะ ถอยออกไปห่าง แค่หน้าจอ แค่มองภาพนะ
แตะอยู่ลูกพี่
ไม่ชัดอ่ะไม่ชัดหรอ
ชัด
ใช้ยากมาก ภาคไปก่อนเราดิ หมูจะภาคบ่
ตัวไหนตัวสต็อปนี่บ่
บอกน้ำเนตี้ไทย
บอกว่าเป็น
ยืนซิลืออยู่ โอ้ย
แกสร้างเนาะ บ่ต้องบ่หลายหรอกบ่ต้องบ่หลายอย่าหางเนาะพี่น้องเนาะ จวดเลยห้อง
มาลายถามมาลายผมว่ามีแนวบอกเลย
อืม
ยี่หมุนไปไหนวะ
นี่หมดยัง
ยี่หมุนขากล่องไหม
ห้องไผ่
ห้องคอยจะได้แก้วเนาะ
ฮึ
บ่ได้เอามานำ
บ่ได้ว่าเลยเหรอ เอามันใช้รีโมทได้บ่
อืม
ไอ้แก้วมาถามหารีโมทต้องกูนี่ แม่งตัวไหนวะ หรือว่า ตัวนี้ เริ่มประกอบแล้วครับตอนนี้เออ ปากมือจ่อย อีกสองอันบ่วะ อ่ะอันนี้ไม่ทัน เดี๋ยวจะบอก ไป มันย้อนแสงนิดหน่อยครับพี่น้องก็นี่ครับ กรอบใกล้เสร็จแล้วครับ ใส่แป๊บใส่หัวฉีด เนาะครับเนาะกำลัง กำลังใส่แป๊บใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอชมเด้อ รอชมตอนลองครับรอชมตอนลองอีกทีหนึ่งเนาะนี่พวกชุดที่เราถอดออกมาครับก็จะประมาณนี้ครับ ชุดเขาเรียกว่าชุดวาล์วครับชุดวาล์วรางหัวฉีดเนาะ ก็ต้องโมใหม่ครับ ต้องโมใหม่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราชมตอนติดเครื่องนะครับ เอฟ ซี ครับก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะสวัสดีครับ